หลังจากพระเอกวิ่งกลับมาก็พบกับกิวโอที่กำลังเปลือยล่อนจ้อน โชกุเจียวด้วยความภาคภูมิใจ โชเนี่ยก็หนีไปซ่อนตัวกับมิสกินะครับ เพราะว่าพวกโคนอสเนี่ยกำลังตามหาตัวเขาอยู่ เขาจะยอมให้เจอไม่ได้เด็ดขาด แต่ก็โดนเจอตัวจนได้สิครับ รออะไรล่ะ ไอโชเนี่ยก็พยายามจะแปลงร่างให้ได้เลยนะฮะ แต่ก็ไม่สามารถทำได้สำเร็จ เรียกยังไงมันก็ไม่มา เหมือนเบ่งขี้แล้วเบ่งไม่ออก แล้วก็ได้มีคนโผล่ออกมาช่วยเขาเอาไว้ ซึ่งเหมือนจะเป็นกายเวอร์สามแต่จะใช่หรือเปล่านะ โชเนี่ยก็สงสัยไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมทำไมถึงแปลงร่างไม่ได้ ทั้งๆที่ตุ่มด้านหลังก็ยังอยู่ดี โชก็คิดว่าเป็นแบบนี้ทุกครั้งเมื่อได้เจอกับโซอานอยประเภทเอนไซม์รู้สึกเจ็บแป๊บๆที่หลัง กายเวอร์สามก็ได้โผล่ออกมาจ้ำบะ แต่พระเอกรู้ทันทีว่าไม่ใช่ไอ้ประธานมาคิชิมะแน่นอนโผล่มาแล้วตาแดงแบบนี้มึงต้องเป็นตัวร้ายแน่ๆกายเวอร์สามก็เผยตัวตนที่แท้จริงออกมาว่าแท้จริงแล้วเขาก็คือแอปทอมหนึ่งใน Lost Number ที่หนีรอดมาได้นั่นเอง มึงนี่น่าจะเป็นคนชอบโชว์เหมือนไอ้กิวโอเลยนะ แก้ผ้ายืนคุยเฉยเลย ก็เรียกได้ว่าสุดจัดโชว์ความสยิวติ้วตูดรูดเสาได้เป็นอย่างดี โชว์เนี่ยก็ถามว่ามึงจะมาแก้ผ้าต่อหน้ากูทำไม ทุยไม่ใช่นะ ก็ถามว่าเมื่อกี้ทำไมนายมาช่วยพวกเราอะไอแอปทอมเนี่ยก็บอกว่ากูไม่ได้มาช่วยมึงเว้ย กูแต่อยากฆ่ามึงกับมือและจะไม่ยอมปล่อยให้ใครมาแย่งเหยื่อไปได้ง่ายๆหรอกเว้ย แต่จะให้ฆ่าพระเอกในสภาพแบบนี้เนี่ย มันไม่ใจ ง่ายซะยิ่งกว่าปอกทุเรียนเข้าปาก ไอแอปทอมก็บอกว่าอยากรู้เปล่าทำไมแกถึงแปลงร่างไม่ได้นะไอพระเอกมันเกี่ยวข้องกับพ่อมึงยังไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า เร็ววะ พ่อมึงตายไงไอ้ควายแอปทอมก็ได้บอกความจริงที่พระเอกเนี่ยยอมรับไม่ได้ว่าพระเอกนั่นแหละเป็นคนที่ฆ่าพ่อตัวเอง ก็คือพ่อของพระเอกเนี่ยถูกด็อกเตอร์บาลคัสดัดแปลงให้เป็นโซอานอย เพราะระบบชุดเกราะของยูนิตกายเวอร์จะมีระบบป้องกันตัวฉุกเฉินหากผู้สวมใส่ไม่ได้สติระบบจะทำการกำจัดศัตรูให้ในทันทียึดร่างไปเลย โชเนี่ยก็ช็อกกรี๊ดใหญ่เลยนะกรี๊ดโหยหวนใหญ่เลยง่ายๆคือพ่อมันตายนะมันเป็นบาดแผลทางจิตใจโชก็เลยโทษตัวเองว่าที่เป็นแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าโชเนี่ยไปพบกับชุดเกราะกายเวอร์เข้า ก็โทษชุดเกราะกายเวอร์เฉยเลยชุดเกราะบอกกูอยู่เฉยๆทำไมกูผิด แอปทอมก็ได้บอกว่าทุกคนน่ะต้องมาตายเพราะแกและนางนี่เนี่ยจะเป็นคนต่อไปทั้งหมดเป็นความผิดของแกไอ้โชไอ้ชั่วไอ้ควาย แอปทอมก็ได้บีบให้โชเนี่ยสวมเกราะให้ได้โดยการแปลงร่างเป็นเอนไซม์แบบบาดจิตบาดใจเหลือเกินเพราะได้เห็นโซอานอยตัวนี้เลยขู่จะฆ่ามิซากิถ้าเกิดว่าโชเนี่ยยังไม่ยอมสวมเกราะสักทีลีลาเยอะลูกเล่นเยอะเดี๋ยวกูฉีกแขนเมียมึงเลย สุดท้ายแล้วโชก็สามารถก้าวข้ามผ่านความกลัวและความเจ็บปวดของตัวเองได้ แล้วก็ได้กลับมาสวมเกราะอีกครั้ง แอปทอมที่เหมือนจะของขาดเนี่ยก็เสี้ยนจัดดีอกดีใจใหญ่เลย ทั้งสองก็ได้ทำการต่อสู้กันอย่างดุเดือดบวกใส่กันอย่างโหด แต่ดูเหมือนว่าแอปทอมจะได้รับความสามารถใหม่มาที่สามารถแปลงร่างเป็นโซอานอยชนิดใดก็ได้แบบก๊อปได้เลยทั้งรูปร่างและความสามารถคือต้องเป็นโซอานอยที่ได้รับ ดี เอ็น เอ มาแล้วก็คือมันดูดมันแดกมาแล้วนั่นเอง โชเนี่ยก็ทำท่าเหมือนจะแพ้นะครับทีแรกแบบต่อให้ก่อนนะไอ้น้อง แอปทอมเนี่ยก็ดีอกดีใจใหญ่เลยนะก็ได้ทำการย่อยสลายมือของโชทำให้ไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายยิงลำแสงหัวนมออกมาได้ คือทุกตัวแหละนะจะกลัวท่าลำแสงหัวนมของกายเวอร์มากนะครับเพราะว่ามันแรงที่สุดแล้วนะโดนบึ้มเดียวนะหายทั้งแถบตายห่าไปเลย แต่โชเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะครับบอกว่ามึงได้ของใหม่มาใช่ไหมกูก็ได้รับความสามารถใหม่มาเหมือนกันเว้ยคือสามารถทำให้แผ่นอกของมันเนี่ยเปิดเองได้นะแบบไม่ต้องใช้มือถ่างออกปกติต้องถ่างออกนะแต่อันนี้เป็นระบบ auto เปิดเอง ก็ยิงบึ้มจนแอปทอมเนี่ยสลายหายไปเลย เหลือเพียงแค่มือเท่านั้น พระเอกก็ได้เลิกหลีกหนีความจริงและยอมรับว่าเขาเป็นคนฆ่าพ่อของตัวเองและดึงทุกคนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและเขาจะข้ามผ่านทุกอุปสรรคด้วยชุดเกราะกายเวอร์นี้ แอปทอมเนี่ยก็หนังเหนียวจริงๆนะก็ยังไม่ตายฟื้นขึ้นมาได้จากชิ้นส่วนที่เหลืออยู่มึงเป็นจอมมารบูหรือไงวะ มิสกิเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นไร้ค่าเหลือเกินเอาแต่แหกปากโวยวายทำให้คนดูรำคาญต่างกับโชเลยที่ลุกขึ้นสู้และยืนหยัดอย่างเท่ ลูกเด็กของไอ้ด็อกเตอร์บาลคัสเนี่ยก็มารายงานว่าพบร่องรอยลำแสงเลเซอร์ที่มีแต่สวานอยระดับสูงเท่านั้นที่ทำได้ ด็อกเตอร์บาลคัสเนี่ยก็บอกว่าไม่มีทางไม่มีทางกูไม่เชื่อจากการตรวจสอบโซอานอยที่ถูกผลิตขึ้นที่ญี่ปุ่นไม่มีตัวไหนสามารถทำอะไรแบบนั้นได้มึงต้องโกหกกูแน่ แล้วจู่ๆหนึ่งในลูกเด็กของด็อกเตอร์บาลคัสเนี่ยก็โดนมือปริศนาลากเข้าไปในดอยมง ซึ่งมือปริศนานั้นก็เป็นของแอปทอมหนึ่งใน Lost Number นั่นเองไอแอปทอมเจ้าเก่าอีกแล้ว แอปทอมก็บอกว่าจะขอดูดกลืนไอ้บ่าวนี่เป็นสารอาหารแล้วกันกูจะแดกมึงเอง ด็อกเตอร์ก็สงสัยเลยถามว่าเฮ้ยไปเอาความสามารถนี้มาจากไหนวะบอกกูหน่อยอยากรู้ แอปทอมก็บอกว่าพอถูกดัดแปลงซ้ำๆยังไงล่ะทำให้พัฒนากลายเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ที่ไม่ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของโซอาลอดแถมยังสามารถดูดกลืนยึดครองความสามารถของโซอานอยตัวอื่นๆได้อีกด้วยเป็นไงล่ะเจ๋งไปเลยล่ะสิฮ่าฮ่าฮ่า และแอปทอมก็ได้จากไปพร้อมทั้งทิ้งท้ายว่ากูจะกลับมาแดกพวกมึงให้หมดเลยไอ้พวกเวรทุย โชเนี่ยก็กลับมาหามิสกินะฮะแล้วก็โดนบ่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนิดหน่อย รุ่งเช้ามาเนี่ยโชก็มองมิสกินะฮะที่กำลังสวมชุดของตัวเองอยู่แบบไอ้หื่น แล้วก็ได้ทำหน้าเคอะเขินเขินอายไอ้เขินจนตูดบิดกินเวลาเล่นไปสองวิ มิซากิก็เขินอายเช่นกัน เฮ้ยเขินเหมือนกันค่ะเพราะตอนนี้อยู่กับโจแค่สองต่อสองเท่านั้นที่เหลือเนี่ยกระจัดกระจายแยกตัวกันไปแล้วหลังจากกิวโอมันระเบิดพลังใส่ โชก็ได้พามิซากิเข้ามาในเมืองที่ใกล้ที่สุดเพราะคิดว่าสถานที่ที่คนอยู่เยอะๆพวกโคนอสคงไม่กล้าแปลงร่างกลางที่แจ้งหรอก อะใช่ที่ไหนกันล่ะครับแต่ก็โดนตามตัวเจอจนได้เพราะตอนนี้ด็อกเตอร์เบลคัสเนี่ยไม่สนใจแล้วว่าคนมันจะรับรู้หรือไม่ไม่สนเดี๋ยวค่อยสั่งปิดเมืองก็ได้เหมือนสั่งปิดประเทศเหมือนประเทศแถวนี้โชก็แปลงร่างนะแล้วพามิสกิหนีออกมาพร้อมกับจัดการพวกโซอานอยไปด้วย แต่เรื่องน่าเหลือเชื่อก็ได้เกิดขึ้นเพราะว่าผู้คนในเมืองนี้ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นโซอานอยกันทั้งหมดแล้วโดยที่ไม่เคยรู้ตัวเลยอยู่ดีๆก็แปลงร่างเป็นโซอานอยได้ซะงั้นแล้วก็ถูกควบคุมจิตใจโดนสั่งการ ทำให้โชเนี่ยเกิดความลังเลและไม่สามารถเข้าต่อสู้ได้เพราะว่าโลกสวยด้วยมือเรา โชก็พามิสกิหนีออกนอกเมืองได้สำเร็จ แต่ทว่ามันกลับกลายเป็นกับดักพวกโครนอสเนี่ยได้เอาปมเรื่องพ่อของพระเอกยกขึ้นมาพูดทำให้พระเอกเนี่ยมันไม่กล้าต่อสู้กับโซอานอยที่เคยเป็นคนมาก่อนอย่างพวกนี้ศีลธรรมมันค้ำคอ ในนาทีคับขันประธานมาคิชิมะก็ได้โผล่มาช่วยไว้พอดีแบบหล่อๆเท่ๆพร้อมสยะยิ้มภายใต้ชุดเกราะ ไอ้ประธานมาคิชิมะก็กวาดเรียบเลยนะเก็บหมดเลย pentakill ไปเลยแล้วก็บอกว่ามันเนี่ยไม่สนใจมันฆ่าได้หมดไม่ว่าจะเป็นคนมาก่อนหรือไม่เป็นศัตรูเป็นศัตรูก็ต้องฆ่าดิว่าไอ้โช ประธานมาคิชิมะก็ได้เตือนสติโชว่าอย่าโลกสวยให้มันมากนักถ้าถูกจับตัวขึ้นมาจะเป็นยังไงว่าคิดซะบ้างสิว่าไอ้โง่ ประธานมาคิชิมะก็บอกว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยซ่อนตัวอยู่ที่ภูเขามินาคามิ Relic Point ฐานทัพของพวกโคนอสและเป็นสถานที่ที่ค้นพบ unit กายเวอร์อีกด้วย โดยการจะเข้าไปข้างในได้ต้องใช้เส้นทางลับผ่านบ่อน้ำเก่าในศาลเจ้าใกล้ๆภูเขามินาคามิ โดยจะต้องปลอมตัวเป็นพวกโคนอสเข้าไปและให้มิซากิซ่อนอยู่ในกล่อง ระหว่างทางก็เกิดปัญหาเพราะว่าไอ้พวกทหารเนี่ยขอตรวจสอบกล่องหน่อยว่าข้างในมีอะไรอยู่หรือเปล่าแอบซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า แต่ก็ได้มีสายจากชั้นล่างโทรเข้ามาบอกว่าให้ผ่านเข้ามาได้เลยนุ่ม ซึ่งคนที่ให้การช่วยเหลือพวกพระเอกเนี่ยก็คือด็อกเตอร์โอดางิริหัวหน้าฝ่ายวิจัย โดยด็อกเตอร์เนี่ยเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในชั้นล่าง ควบคุมได้ทุกอย่างแบบกล้องวงจรปิดก็ควบคุมได้นะเหมือนเป็นเขตปกครองอิสระทำให้พวกโคนอสไม่มีทางรู้ตัวเด็ดขาดว่าแอบซ่อนเอาไว้ โดยพี่อ้วนและคนอื่นเนี่ยก็ยังปลอดภัยสบายดีหายห่วงยกเว้นคุณมุราคามิ ที่โดนดองอยู่ในไหเพราะว่าบาดเจ็บจากการฝืนใช้พลังเพื่อช่วยพวกพี่อ้วน โดยคุณมุราคามิเนี่ยได้ช่วยกาง barrier ป้องกันทุกคนเอาไว้ทำให้ตกมาอยู่ข้างล่าง ประธานเนี่ยก็บังเอิญได้พบกับอุโมงค์ลับใต้ดินที่เชื่อมไปยังฐานทัพลับของพวกโคนอสพอดีพอดิบพอดีเหลือเกิน และได้พบกับศาสตราจารย์โอดางิริผู้ร่วมอุดมการณ์เดียวกันกับดอกเตอร์ยามามุระคนที่เคยช่วยคุณมิราคามิไว้นั่นเองมิราคามิบ้าอะไรนะมุราคามิ โชเนี่ยก็วัยรุ่นเซ็งเลยนะครับคนอื่นเนี่ยเขาอยากช่วยชาตินะเขาเป็นคนรักชาติแต่พี่แกเนี่ยมีพลังของกายเวอร์แท้ๆแต่กลับคิดถึงแต่เรื่องของตัวเองจะช่วยแต่พรรคพวกของตัวเองทำไมไม่คิดถึงประเทศชาติบ้างวะ พี่อ้วนเนี่ยก็จับมือให้กำลังใจนะนายก็ทำได้เนาะที่รักทุยไม่ใช่นะ ตัดไว้ตายแล้วเกเด็ก มิซากิเนี่ยก็แซวหยอกล้อกันใหญ่นะตามภาษาวัยรุ่นนะว่าแบบมี something หรือเปล่าอะไรแบบนี้มีอะไรในกอไผ่หรือเปล่า ด็อกเตอร์บอกว่าอาการของมาคิชิมะเนี่ยน่าเป็นห่วงทุยไม่ใช่นะอาการของคุณมุราคามิ <laughs> สลับชื่อกันแล้วเพราะว่าโซอาคิตันซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักของโซอาหลอดเนี่ยได้รับความเสียหายแล้วตนเองเนี่ยไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มากนักก็เลยช่วยอะไรไม่ได้ มิซากิก็บอกว่ากลัวไอ้ประธานอ่ะกลัวกลัวเหลือเกินมันน่ากลัวเพราะไอ้ประธานเนี่ยมันฆ่าคนได้อย่างหน้าตาเฉยเลือดเย็นเลือดเย็นที่สุดค่ะหนูรับไม่ได้ค่ะ ชิสึเนี่ยได้ยินดังนั้นเนี่ยก็รีบวิ่งออกไปเลยอุ้ยตายกูเหม็นกูเหม็นกลิ่นคนโลกสวยค่ะอีดอก กิวโอเนี่ยได้เดินมายัง Relic Point ชั้นล่างสุดนะมันเดินมาทำไมพระเอกเนี่ยก็หลบซ่อนอยู่นะก็เหงื่อแตกเลยไงแบบโอ้โหมันเดินมาทำไมวะ แต่อยู่ดีๆโบราณสถานชั้นใต้ดินเนี่ยก็เกิดปฏิกิริยาสิ่งมีชีวิตขึ้นเขียวอือขึ้นเลย ด็อกเตอร์ก็ได้อธิบายว่าจริงๆแล้วไอ้โบราณสถานเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเป็นยานอวกาศที่เทพผู้จุติใช้เดินทางมายังโลก ซึ่งมันก็ได้เกิดปฏิกิริยากับคริสตัลบนหัวของกิวโอแล้วก็ของโซอาลอดคนอื่นๆเรืองแสงแวบขึ้นมาเลยรวมถึงร่างทดลองอย่างคุณมุราคามิด้วย กิวโอก็รู้สึกได้ว่าเหมือนมันกำลังเรียกหานะแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร คุณมุราคามิก็ได้คลายสภาพต่อสู้กลับคืนสู่ร่างมนุษย์ปกติ